สวัสดีครับทุกคนวันนี้ วันนี้โซจูไปไหน โซจูอยู่บ้านสวน บ้านสวนนาวา ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศครับ อันนี้ เดี๋ยวไว้มาลงคลิป ใหญ่ให้ดูนะคลิปเต็มเกี่ยวกับบ้านสวนนาวาเนาะโอเคไหม พูดกันโอเคเปล่า <laughs> ไปชมกันนี่อันนี้จะไปไหนป๊าไปเซเว่น
เว้น
ออกมาซื้อของก่อนนะ นี่ดูบรรยากาศเส้นทางมาเราเดี๋ยวไปถ่ายพื้นที่ข้างในให้ดูนะจ๊ะ ในบ้านยังไม่ได้เห็นกันใช่ไหม อ้าวบ๊ายบายหน่อย <laughs> ไปไหนจูไปไหน จูไปไหนครับ บอกชี้บอกบอกเพื่อนๆก่อนจูไปไหนครับ ไปเซเว่น จูบอกให้ไปเซเว่น <laughs> แล้วเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกล้อง วืบ นี่นะครับเส้นทางไปเซเว่นของเรายังไม่ถึง <laughs> บรรยากาศดีมากดูแต่ว่าแบบอารมณ์ดีเนาะแต่ว่าแดดสุดฤทธิ์เหมือนกันนะจ๊ะ อยู่ที่เราขวัญนะ อากาศดีอยู่ดูท้องฟ้าแจ่มใสไหมล่ะ ดูบรรยากาศสองข้างทางวิวภูเขา มีต้นอ้อยด้วย ชอบไหมจูชอบไหม ชอบ ใช่ไหมครับ ไปเราไปกันต่อเลย เมื่อกี้ไปเซเว่นกลับมาแล้วไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเจ้าตัวเล็กอยู่คุณโซจูได้อะไรมาจูได้อะไรมาครับ
ได้ของเล่น โชว์ดิ
ไหนโชว์โชว์เพื่อนๆดูหน่อยครับ จูครับ ไหนหนูได้อะไรมาไหนตกตกดิ ได้อะไรมา ไหนได้ตัวอะไรมามั่ง ไหนปูไหนโชว์ปูดิ ไหนขอดูหน่อยครับ ไหนขอดูหน่อยครับนี่ตกยังไง จูตกปูไง ไหนได้ไหมทำได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมนี่เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เร็วๆได้ไหม มันยากเหรอ ไหน เออจับคล้องกันเลย <laughs> เฮ้ยฉลาดมาก มันยากกันได้ตกอย่างไงก็จับขึ้นมาแล้วก็ใส่ซะก็จบแหละ เออ เออ เอาเอา วิถี ลูกซน
ไม่หรอก ถ้าถ้าขี่ง่าย
อ่ะนี่อยู่ข้างทางเส้นทาง กลับบ้านไปบ้านสวนนาวา ใช่ไหมโจโจ ใช่ไหมครับ นี่ก็ง่วนกับของเล่นใหม่อยู่นะ อืม ฮะตกปลา
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
จูตกปลาซื้อไหนมาครับ ซื้อที่ไหนมาลูก จูซื้อที่ไหนมา อืม เอ้ยได้แล้ว เย้ สุดยอดเยี่ยมไหม เยี่ยม <laughs> เยี่ยม ดูครับ
เย็นนี้ทำอะไรกินโอ้
ถึงแล้วจ้า ทางเข้าบ้านสวนนาวาใช่ไหมเจ้าจู จูครับ
อาจจะดู รกๆไปนิด
แต่เดี๋ยวเราไปดูอาณาจักร <laughs> เดินเดิน
อ่านี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เดี๋ยวนะเรามีเพื่อนบ้านด้วยนะ
เริ่มแล้ว
ขอโทษนะจ๊ะเรามีเพื่อนบ้านแล้วจ้าเห็นแบบนี้
เริ่มแล้ว
ไปแล้วจู จูนาบอยแล้ว
มีคนเริ่มมาทำ ปลูกแล้ว
มีคนเริ่มมาปลูกข้างๆเรานะ
เริ่มมาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะย้อนดูว่าเริ่มต้นพัฒนาการบ้านสวนของเราเป็นยังไงนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือเจ้าตัวเล็กยุ่งมากยังไม่มีเวลาทำนี่นี่เพื่อนบ้านเรา เพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเรา
เราเริ่มปลูกต้นไม้แล้ว
ชื่อคุณวาย เขาเรียกเปิดต้นไม้แล้วจ้า เดี๋ยวเขาก็มาปลูกเยอะๆนี่เขากั้นรั้วเขาขุดบ่อแล้วนะ ตอนแรกเขาก็ยังไม่ขุดนะนี่เขามาขุดบ่อแล้ว
ที่คุณบอยที่บอยที่บอย
ที่บอยที่บอยเขามี TikTok นะ เขามี TikTok นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาทักทายเพื่อนบ้านกัน นี่นะจ๊ะบ้านสวนนาวา เฮ้ยถึงแล้ว
มืดกลับไปแล้วมั้งน่ะ
ไปแล้ว
อ้าวซื้อบุหรี่มาให้
ขุดเสร็จแล้ว วางแนวให้เรียบร้อยเขาบอก นี่ ว้านี่ นี่
นี่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาติดตามกันอุ้ยดูนี่นี่กันว้าวใกล้จูเลย
นี่นี่นี่ ถ่ายดิจูถ่าย
อ่ะดูบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แม่ ฝาก กดติดตามก่อน กด subscribe ให้โซจูด้วยนะคะ บ๊ายบาย วับ